หลังจากที่ทนายตั้มเข้าวัดแล้วก็ทําการสาบแช่งนะครับ <c oughs> คุณชูวิทย์ถึงขนาดออกมาประกาศว่าตอนนี้ทนายสิทธานั้นหลังพิงวัดแล้วใช่หรือไม่เป็นการล้อมาจากคําที่บอกว่าหลังพิงฝาหรือเปล่าจะหลังพิงวัดหรือว่าหลังพิงฝาสัปดาห์ที่จะถึงนี้ทนายตั้มบอกอะนะครับว่าแกเตรียมที่จะเปิดเผยข้อมูลอีกหนึ่งชุดนะครับเ <c oughs> พื่อโปดโปงความจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้รับทราบก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเป็นลีลาของทนายตั้มเปิดเผยออกมาทีละนิดทีละหน่อยและที่บอกว่าหลังพิงวัดเนี่ยคุณชูวิทย์ต้องการสื่อว่าอะไรบอกเลยนะครับว่าอ้างพระอ้างเจ้าเดินสายเข้าวัดทำบุญแต่เข้าไม่ถึงธรรมะจิตใจร้อนรุ่มตำซามสาบแช่งโอ้โหรุนแรงตามสไตล์คุณชูวิทย์นะครับให้มันได้อย่างนี้เป็นทนายไม่ขึ้นศาลยุติธรรมใช้หลักฐานแต่ดันกราบไหว้ไปขึ้นศาลพระภูมิแทน อย่างนี้ลูกความจะพึ่งได้หรือไม่รู้ต้องแก้บนไปเท่าไหร่เรียนกฎหมายแต่ใช้ไม่เป็นรักจะเอาดีเป็นนักร้องเวทีหาแสงสปอตไลท์เก่งแต่ในโซเชียลว่าความโต้อตอบคอมเมนต์ก็ออกมาทำคอนเทนต์เป็นยูทูบเบอร์เสียเลยอย่าไปอาศัยใบบุญเบิกทางเป็นทนายแค่ชื่อแต่ไม่ได้ทำอาชีพทนายโอ้โหซัดนะอันนี้อันนี้ครึ่งหนึ่งนะหลังพิงวัด อีกไม่นานคุณชวิตบอกนายตั้มเลยนะไปเจอกันที่ศาลดีกว่าบนศาลของจริงไม่ใช่โซเชียลเป็นเครื่องมือแต่ใช้เอกสารหลักฐานมาสู้กันแล้วช่วยเตรียมหาหลักฐานด้วยนะห้าสิบล้านบาทที่กล่าวหาว่าผมหรือว่าลูกผมได้มาเอาไปให้ศาลดูด้วยนะว่ามีหลักฐานขนาดไหนที่บอกว่าไปเอาเงินมา50ล้านบาทไม่ใช่หลักฐานไม่มีเลยเข้าวัดสาบแช่งเอาเวลาไปอ่านกฎหมายฝึกว่าความให้มากๆเพราะยงยุทธวิชัยดิตก็ฟ้อง เดี๋ยวก็มีของผมอีกเออเมื่อวานนี้ทนายตั้มบอกนะครับว่าท่านรองอดีตรองานดนตรีคุณยุยุวิชัยดิดฟ้องแล้วนะในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาจากการแฉข่าวสารที่โด่งดังก่อนหน้านี้นะครับรักจะแฉอย่าไปร้องงอแง,งเหมือนเด็กต้องเก่งว่าความโต้ตอบกับทนายอนันชยัยด้วยการขี้หน้าบัลลังศาลคุณชูวิจ้างทนายอนันชัยนะฮะนัน,นชัยชูวิปพทะทนายตั้มโอ้โหนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่เดือดน,นะอีกหนึ่งคู่แห่งไปเลยนะครับมันถึงจะเรียกว่าเป็นทนายไม่ใช่เอาแต่ยกมือไหว้ในวัดแล้วก็สาบแช่งแทนโถอย่างนี้จะไปเรียกทนายประชาชนได้อย่างไรก็คือฉายานะครับหรือว่าชื่อเพจของทนายตั้มก็คือทนายประชาชนทรงอย่างนี้เขาเรียกกันว่าเด็กวัดแท้ๆแ,และคุณชูวิทย์ก็โพสต์รูปของตนเองหลอ่อๆนะฮนะนีค่คล้ายๆกับรูปว่านี่ ผู้ชมครับโอ้โหนะอ่ะดูชัดๆใกล้ๆนะคาบบุรีไฟฟ้านะครับอ่านะก็เชื่อว่านายตั้มเองก็ก็คงไม่จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์ที่จะถึงนี้ที่แกบอกว่าจะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนั้นเพื่อกระชากหน้ากากคุณชูวิทย์เพื่อสามีเห็นว่าคุณชูวิทย์ยังพูดอะไรกับคนไทยเนี่ยไม่หมดเนี่ยมันคืออะไรต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซ่ยุคนนอหม้อยุคนหรือว่าอีซ่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่จาจะเกินปีที่3าแล้วนะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมู มีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้ห็นไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับนี่ฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าค้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ยอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นล,ละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ2องอ่บาทาหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด Normal Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะค,คุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไสอัวดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไสอัวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อ,อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัว่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไสอัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะเช่นอย่างี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมได้งองกะไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทาสั่งทาทรงสั่งทําทรง,ง,งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้น เรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุกในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120บาทชุดละ120บาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลา,าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลา,าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเมื่อไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับ นะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมเป็นคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะนะ้ำพริกมี2แบบนะแมงดาก,กับปลระแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมก็ไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเ็าจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลกล่องละร้อบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานนงนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3าปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอีซี่ยุคนเป็นอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ